ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับตัว Digital Refractometer นะครับจะเป็นรุ่น BTR-1000 นะครับ จะเป็นเครื่องวัดความหวานนะครับแล้วก็ ที ดี เอช นะครับในกาแฟนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของกล่องนะครับเมื่อเปิดออกมานะครับด้านในก็จะมีตัวเครื่องนะครับก็จะมี user manual นะครับให้มาในกล่องนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ฝาครอบนะครับ ลักษณะนี้นะครับตัวเครื่องจะใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด สาม เอ นะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ต้องถอดเคสตัวนี้ออกก่อนนะครับมันจะมี ตัวนี้นะครับมันจะมีคำว่า Open นะครับให้หมุนไปทางซ้ายนะครับเพื่อเปิดนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ดึงออกมามันจะมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราปิดแล้วก็หมุนไปทางขวานะครับ close เพื่อปิดนะครับ นะครับการใช้งานนะครับการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ อ่ะก็จะมีปุ่มอยู่สามปุ่มนะครับ มันจะมีปุ่ม start นะครับปุ่มเปิดเครื่องนะครับตัวนี้แล้วก็ปุ่ม start เพื่ออ่านค่านะครับแล้วก็ปุ่ม set zero นะครับเพื่อตั้งค่าเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ปุ่ม scale นะครับเพื่อสลับระหว่าง Brix กับ ที ดี เอส นะครับ อ่ะนะครับหลังจากเราใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับแล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับ หน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมานะครับด้านล่างนะครับมันจะมีหน่วยบอกนะครับเป็น Brix นะครับก็คือความหวาน การใช้งานนะครับเราก็ใช้น้ำ ดี ไอ หรือน้ำกลั่นนะครับ อันดับแรกเราต้อง zero เครื่องก่อนนะครับด้วยน้ำนะครับด้วยน้ำกลั่นหรือน้ำ ดี ไอ นะครับ โดยการเซตค่าตัวเครื่องให้เป็นศูนย์นะครับ จากนั้นก็ทำการกด zero นะครับปุ่ม zero จะมีสถานะ zero ขึ้นทางซ้ายมือ นะครับ เพื่อตั้งค่าให้เป็นศูนย์นะครับมันก็โชว์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ Brix นะครับ เราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับซับออกนะครับซับน้ำตัวอย่างออกนะครับ นะครับจากนั้นทำการใช้นะครับตัวอย่างนะครับที่เป็นกาแฟ นะครับตัวนี้ที่เป็นกาแฟ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้เต็มนะครับ นะครับจากนั้นทำการกด start นะครับ หน้าจอก็จะโชว์นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ Brix ขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าเราต้องดูค่าต้องการดูค่า ที ดี เอส นะครับแล้วก็สเกลนะครับกด scale switch นะครับก็จะมีค่า ที ดี เอส ขึ้นมานะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากใช้งานแล้วนะครับ เราก็ เช็ดนะครับ ใช้กระดาษทิชชู่นะครับซับกาแฟออกก่อนอันดับแรกนะครับ ซับออกให้หมด แล้วก็ใช้น้ำกลั่นนะครับ หรือน้ำ ดี ไอ นะครับ ใส่ลงไปอีกรอบนึงแล้วก็ซับนะครับ เพื่อที่จะซับกาแฟออกนะครับ ให้สะอาดนะครับ ก่อนเก็บทุกครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดปิดเครื่อง กดค้างไว้มันก็จะปิดเครื่องนะครับ การใช้งานนะครับเบื้องต้นของตัว บี ที อาร์ นะครับ หนึ่งพัน นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ